เจโฟกินอะไรลูก กินอะไรคะ ไม่ต้องยิ้ม กินอะไร กินผักบุ้งไฟแดงนะคะ โอ้ดูทำปากทำปาก โอ้น้ำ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  อ้าวสำลัก กินส้มตำเหรอลูก โอ้โหโอ้โหเอาใหญ่เลยเอา
เพลงยังไงเพลงยังไง ถ่ายให้ดูหน่อยสิเพลงยังไง
เผ็ดทำไงคะ เผ็ดไหม โอ้โห เผ็ด
แผลถ่ายให้มาม่าดูหน่อยสิแผลยังไง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยบอกสิ อร่อย โอเค อร่อย เพลงไงเพลงไง
เผ็ดไหมลูก โอ้เผ็ดเผ็ด โอ้เผ็ด โอ้โอ้